สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมเดี๋ยววันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์45นะครับเรามีรถดีรถสวยราคาถูกคัดสรรไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะฮะก่อนอื่นนะครับลูกค้าเก่าก็จะทราบว่าผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดนะครับลูกค้าผมถ่าย take เดียวจบนะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วที่สำคัญนะครับรถผมได้มาสภาพแบบไหนผมแค่ล้างสีดูดฝุ่นนะครับเอามารีวิวภาพสดๆให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับตำหนิมีตรงไหนผมแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดนะครับลูกค้าเดี๋ยววันนี้เอาใจสายรถตู้หรู VIP หนึ่งคันนะครับลูกค้านานๆจะมีเข้ามานะฮะแล้วมากี่คันนะครับไม่เคยเหลือค้างสต็อกนะลูกค้าเพราะว่าผมจะจัดโปรโมชั่นขายแบบถูกแบบถล่มทลายนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับ คันนี้นะฮะ Volkswagen Caravelle นะฮะคันนี้เป็น TDI เครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ ออกห้างใหม่3ล้านกว่าบาทนะฮะเดี๋ยววันนี้มาราคามือ2ที่ผมจะมาโปรโมชั่นนะครับถูกแบบว่าลูกค้าจับต้องได้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวนี้มาชมพบกันนะฮะกับรถตู้หรู VIP นะครับลูกค้าผมแจ้งก่อนนะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะฮะ Volkswagen นะฮะ Caravelle นะครับ Caravelle เป็นนี้เป็น TDI นะตัวนี้เป็น TDI เครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะครับลูกค้าไม่ใช่เบนซินนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับลูกค้าท่านไหนที่เคยใช้ Volkswagen เป็นรถตู้โฟล์กอยู่นะฮะก็จะทราบนะฮะว่าขับนุ่มมากนะฮะแล้วเป็นรถที่ใช้งานสะดวกสบายนะครับราคาออกใหม่คันนี้ถ้าผมจะไม่ผิดประมาณ3ล้านปลายๆนะครับ3ล้านกว่าบาทนะฮะผมเปิดราคาต้นคลิปเลยนะลูกค้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มแน่นอนนะครับผมขายเท่านี้พอนะฮะ 495,000 บาทคันนี้จัดไฟแนนซ์ท่วมยอดแน่นอนนะครับออกใหม่3ล้านกว่าบาทนะฮะมือ2ขายแค่นี้พอรถเป็นปี 2013 นะฮะลูกค้าจดใช้งานปี 2015 เป็น Mild Change เรียบร้อยแล้วไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนแล้วเป็นตัวท็อปสุดนะครับ เบาะเป็น VIP แล้วนะลูกค้าเบาะเป็น VIP คู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับพร้อมพนักพิงเท้านะเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยมีซันรูฟหลังคาให้ด้วยนะฮะตัวท็อปสุดจัดไฟแนนซ์ได้ร่วมยอดไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะหรือลูกค้าท่านไหนจะดาวน์ก็ได้นะฮะเพื่อให้ค่างวดลดลงนะครับซื้อสดลดให้นิดนึงนะฮะลูกค้าผมแจ้งก่อนนะรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะฮะแก้มหน้าแก้มข้างประตูนะครับทุกบานนะฮะไฟหน้าไฟท้ายเดิมโรงงาน 100% นะฮะไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยชนหนักนะครับลูกค้าสีเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมทั้งคันนะสีนี้เคาะตรงไหนนี่บางมากนะลูกค้าดูนะตะเข็บฝากระโปรงนะฮะตะเข็บไฟกันชนหน้าเนียนกริบเลยนะฮะ เนียนมากนะไฟเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนแล้วนะฮะไฟเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนแล้วนะครับลูกค้าหล่อมากนะฮะได้เป็นรุ่นใหม่ด้วยเป็น minor change แล้วเป็นไฟหน้าตัวใหม่แล้วนะครับมีไฟตัดหมอกแท้โรงงานนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะฮะออปชั่นจัดเต็มถุงลมนิรภัยนะครับหรือระบบ safety ต่างๆดีมากนะแล้วเป็นรถที่หรูมากเดี๋ยวมาชมภายนอกก่อนเดี๋ยวภายในเดี๋ยวผมพาไปดูทีหลังนะฮะไฟเป็นไฟสีขาวเลยนะฮะประตูองศาประตูเนียนกริบเลยนะฮะเพราะว่าประตูไม่เคยแกะนะลูกค้านะครับประตูไม่เคยแกะนะฮะขอบชายล่างต่างๆนะฮะตะเข็บยังอยู่หมดเลยนะครับ เดิมมากนะลูกค้าเดิมมากนะครับไอ้รอยพวกนี้มันเป็นรอยแมลงเฉยๆนะเดี๋ยวผมใช้น้ำยาขัดให้นะฮะพอดีรถเพิ่งได้มานะครับรถเพิ่งได้มานะฮะทุกคลิปผมจะพามาดูนะลูกค้าขนาดรถตู้นะคิ้วประตูนะเขายังมียางชั้นในเห็นไหมฮะ ยางยังอยู่นะฮะยังนุ่มนะครับลูกค้านะครับยางยังนุ่มนะครับชุดแผงจิ้งหรีดยังไม่มีกรอบนะฮะยังดูดีทั้งหมดนะฮะกระจกเป็นกระจกเดิมนะครับลูกค้านะพวกคิ้วประตูต่างๆเนี่ยยังดูดีทั้งหมดนะฮะยังนุ่มนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะฮะยังดูดีนะครับ หลังคาแลกเกอร์ไม่มีเสียนะครับองศาประตูหน้านะครับชายบนถึงล่างเข้ามุมหมดนะฮะ รวมถึงมุมตัดที่เพิ่มที่เป็นตัวรับลมนะฮะ ไม่มีบุบเลยนะลูกค้าองศาเนียนกริบเลยนะฮะ รถจริงหล่อนะถ้าลูกค้าหารถตู้ใช้ผมบอกก่อนนะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับผมก็ใช้อยู่รุ่นนึงนะฮะแต่รุ่นก่อนตัวนี้นะฮะแต่แต่งไปค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะ กระจกเดิมทุกบานนะฮะองศากระจกนะฮะตะเข็บต่างๆนะฮะประตูนะครับชายบนถึงล่างนะครับ เข้ามุมหมดนะครับกริบเลยนะฮะ ได้เป็นแม็ก VIP ของแท้ด้วยนะครับเป็นแม็ก Volkswagen Caravelle เป็นแม็กแท้นะฮะลูกค้าเป็นแม็กแท้ด้วยนะครับหล่อมากนะฮะ แผ่นปิดตัวสลางสไลด์นะฮะองศาเนียนกริบเลยนะฮะ ไม่มีเปิดไม่มีอ้าแม้แต่นิดเดียวนะครับสียังไม่เห็นตำหนินะลูกค้านะฮะขอบคิ้วกันชนหลังนะครับเข้ามุมหมดนะฮะเพราะว่ากันชนหลังไม่เคยแกะนะครับ กันชนหลังจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ทั้งหมด4ดวงนะครับโลโก้ TDI โลโก้ Caravelle นะครับโลโก้โฟกนะฮะยังอยู่ครบแล้วชุดงานโครเมียมยังไม่มีด่างนะครับ สังเกตดูนะฮะงานโครเมียมยังเงาวิ้งเลยนะฮะไฟท้ายเป็นไมเชนตัวใหม่แล้วนะฮะไฟไม่มีรอยด่างไม่มีลายงามแม้แต่นิดเดียวนะครับ ไม่มีรอยด่างไม่มีรอยงามแม้แต่นิดเดียวนะครับ กระจกเป็นกระจกเดิมนะฮะโลโก้โฟกยังอยู่นะครับลูกค้า องศาประตูท้ายนะครับเข้ากระจกเข้ามุมหมดนะครับ นะฮะองศากันชนชายล่างเข้ามุมหมดนะครับ ไม่มีเปิดไม่มีอ้าเหมือนที่ผมแจ้งไปนะฮะคันนี้รถจริงหล่อมากนะครับ คันนี้รถจริงหล่อมากนะฮะ คิ้ว แผ่นครอบชุดรางประตูนะฮะยังเข้ามุมทั้งหมดนะครับ ประตูเปิดปิดเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วเดี๋ยวภายในเดี๋ยวผมพาไปดูคลิป เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอดูภายนอกก่อนนะครับระบบไฟฟ้าทำงานทั้งหมดนะฮะลูกค้า นะฮะระบบไฟฟ้าทำงานทั้งหมดนะครับ องศาประตูชายบนยันล่างเข้ามุมหมดนะครับ งานสีไม่มีตำหนิเลยนะลูกค้างานสีนะฮะ นะครับแล้วรถคันนี้ใช้งานไม่เยอะนะฮะไมล์แค่แสนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ผมเห็นตำหนิแล้วฮะมีรอยนิดนึงนะฮะ อ๋ออันนี้เดี๋ยวมันเป็นรอยเบียดเหมือนเบียดขอบยางอะไรมาเนี่ยฮะเดี๋ยวผมใช้น้ำยาลูบให้นะฮะไม่ต้องทำสีหลุดนะฮะน้ำยาลูบหลุดแน่นอนนะครับ ไม่มีแตกนะฮะ องศาประตูหน้าเข้ามุมหมดนะครับ หล่อมากนะฮะ กิ๊บล็อกกันชนต่างๆนะฮะเข้ามุมหมดนะครับ สีภายนอกในตีไปเกิน 95% บวกนะครับ แม็กยางสภาพหล่อดูดีเลยนะฮะลูกค้านะฮะชุดงานกันชนหน้าชุดโคมไฟนะครับ โลโก้โฟล์กนะฮะยังใสนะฮะยังเงานะครับ เซ็นเซอร์หน้า4ดวงยังอยู่ครบนะฮะ1 2 3 4นะครับอยู่ครบไม่มีหลุดหายนะฮะ ระบบแจ้งเตือนเซ็นเซอร์ยังใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะลูกค้า แล้วได้เป็นรุ่นใหม่นะถ้ารุ่นใหม่เนี่ยเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนเขาจะมี daylight อยู่ข้างเห็นไหมฮะกับไฟเลี้ยวอะครับ แล้วกลางคืนเปิดนี่จะสวยมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมพาชมภายในคือผมแจ้งลูกค้าทุกคลิปเลยนะฮะลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางนะเจอรถที่ใช่อยู่กับเรานะฮะติดต่อเข้ามาได้ผมส่งฟรีถึงที่บ้านนะครับลูกค้าไม่ต้องมารับก็ได้นะครับผมมีบริการส่งให้ฟรีถึงที่บ้านหรือลูกค้าอยากมาเที่ยวหาผมก็ได้นะครับผมอยู่ติวานนท์45นนทบุรีนะครับหรือจะจัดไฟแนนซ์นะถ้าไม่ซื้อสดนะครับผมมี marketing วิ่งให้ถึงที่เพราะผมเข้าใจเสมอนะครับว่าลูกค้ากว่าจะเก็บเงินได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยคือเงินหายากนะฮะลูกค้าบางท่านเนี่ยเอารถผมไปเนี่ยใช้หลายปีบางคนใช้ไป 4-5 ปีถึง 10 ปีแล้วนะฮะดังนั้นผมเข้าใจเสมอว่าลูกค้ากว่าจะเก็บเงินได้การซื้อรถอ่ะถึงตัดสินใจยากนะครับผมถึงทำคลิปวิดีโอเพื่อให้ลูกค้าได้รับชมแบบสดๆนะครับสดๆโดยไม่ใส่เอฟเฟกต์ไม่มีตัดต่อนะลูกค้าถ้ามีตำหนิผมจะแจ้งเลยนะฮะเพื่อการตัดสินใจนะครับลูกค้าดังนั้นเจอรถอยู่กับเราไม่มีผิดหวังแน่นอนเพราะรถทุกคันก่อนส่งออกไปผมจะ service แล้วก็เช็คให้อีกทีนะครับก่อนขายให้ลูกค้าดังนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับในกระบวนการซื้อเข้าของเราเราตรวจเช็คหลายรายการลูกค้าได้รถดีๆใช้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาชมต่อนะฮะ เดี๋ยวผมพาชมภายในนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนะฮะ ไม่เยอะด้วยนะครับลูกค้านะฮะ ไม่เยอะด้วยนะครับ หล่อมากนะผมใช้คำว่าหล่อมากนะฮะหน้าปัดเป็นหน้าปัดสีขาวแล้วนะครับขออนุญาตเปิดกระจกให้แสงเข้านะฮะ พวงมาลัยมี multifunction มี cruise control ระบบล็อกความเร็วขับขี่อัตโนมัตินะครับลูกค้าแล้วเป็นตัวท็อปนะฮะปุ่ม multifunction จะมี2ฝั่งนะฮะพวงมาลัยถือว่าไร้ตำหนิเลยนะฮะชุดงานคอนโซลต่างๆยังดูดีทั้งหมดนะฮะหลังคานี่ฮะจะมีสลูปนะครับเปิดได้นะเปิดได้นะครับ มีสลูปนะครับไฟฟ้านะครับเบาะเป็นเบาะหนังแท้นะฮะเบาะปีกไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เบาะยังสวยนะครับกริปเลยนะอาจจะมีร่องรอยริ้วรอยงาของหนังแท้บ้างนะฮะ นะครับแต่ถือว่าน้อยมากนะฮะสภาพดีมากนะครับ คือรถอ่ะมันมีเยอะนะฮะแต่อยู่ที่ว่าสภาพดีๆจะไปอยู่ที่ไหนนะครับลูกค้าการสวิตการดูแลรักษาต่างๆนะฮะไม่140,000กว่าๆนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยเพราะรถคันนี้เป็นรถรับผู้บริหารใช้ในเฉพาะเขตกรุงเทพนะฮะ เล็กๆน้อยๆนะครับ พอดีผู้ใหญ่เอามา turn เป็นตัวใหม่ไปนะฮะ นะฮะแล้วขับรถจริงขับดีมากนะฮะปุ่มกดต่างๆนะฮะไม่มีถลอกเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ไม่มีถลอกกุญแจเป็นกุญแจเดิมนะครับ กุญแจเดิมโรงงานนะฮะพรมพื้นผมให้ดูนะ สะอาดมากนะฮะ พรมพื้นสะอาดมากนะฮะชุดพลาสติกพวกแผ่นขอบยางเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะบางคันพวกนี้แตกหมดแล้วนะครับ ฉีกขาดนะครับแผงประตูนะฮะชุดงานมือเปิดประตูยังเงานะครับยังใสนะฮะ โลโก้ต่างๆยังอยู่ครบหมดนะฮะ ไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับลูกค้าแผงประตูใหม่มากนะฮะตะเข็บประตูนะฮะเดิมหมดนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุและไม่เคยแกะประตูนะฮะน็อตเดิม 100% นะครับผมการันตีงานโครงสร้างให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประตูหลังนะฮะเดี๋ยวเปิดจากข้างในก็ได้นะลูกค้า นะเปิดจากข้างในก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไว้เลยก็ได้นะฮะทั้งสองฝั่งเลยก็ได้นะครับ สองฝั่งเลยก็ได้นะครับนี่นะฮะหล่อมากแล้วที่สำคัญนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้า VIP แล้วนะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับลูกค้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับหล่อมากนะฮะแล้วนั่งสบายมากนะผมแจ้งก่อนนะฮะระบบไฟฟ้าทำงานหมดแต่ผมไม่ได้เปิดสวิตช์ข้างหน้าเฉยๆนะฮะทำงานหมดนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับได้ตัวพักเท้านี่ตัวนี้ก็ไฟฟ้านะครับสไลด์ออกมาได้นะครับมีที่วางแก้วนะครับมีคอนโซลกลางและคันนี้ มีทีวีนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ มันจะมีทีวีด้วยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะเอาไว้เพิ่มความสะดวกสบายในการ รับชม entertain นะครับลูกค้า นะฮะแค่นี้ก็หล่อหรูสุดๆเลยนะฮะแล้วข้างในเนี่ยคือผมบอกก่อนนะครับชุดงานหนังต่างๆผมใช้คำว่าไร้ตำหนินะฮะลูกค้าสังเกตดูนะชุดงานหนังต่างๆไม่มีฉีกหนังแท้นะเนี่ย หนังแท้นะฮะพรมพื้นนะฮะสะอาดกริบเลยนะชุดรางเนี่ยขอบยางไม่มีขาดนะฮะลูกค้าไปเปิดดูที่อื่นได้เลยนะครับบางคันเนี่ยรางไฟฟ้าเนี่ยยางแตกขาดไปหมดแล้วนะฮะอันนี้ยางยังใหม่มากนะครับนะฮะชุดชายพื้นพลาสติกต่างๆเนี่ยตัวยางกันฝุ่นกันเสียงนี่ยังดูดีทั้งหมดนะครับ ยังไม่มีฉีกขาดนะฮะ นะครับตะเข็บประตูนะฮะเดิมหมดนะครับไม่เคยแกะนะฮะ เดิมหมดนะครับไม่เคยแกะนะฮะฝ้าเพดานนะฮะ โฟล์กเนี่ยปัญหาของเขาเนี่ย ถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยช่องแอร์นี่แตกหมดเลยนะฮะ ลูกค้าดูคันนี้นะ ช่องแอร์ยังอยู่ทุกซี่เลยนะฮะอยู่ครบไฟยังใสมากนะ แต่ข้างในเนี่ยเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนแล้วตอนแรกออกจากโรงงานไฟจะเป็นสีเหลืองตอนนี้เขาใส่ LED เป็นสีขาวนะฮะมันก็จะสว่างตามากขึ้นนะฮะ กริบเลยนะครับ นะฮะสุดจัดไปเลยนะฮะได้ออปชั่นดีๆไปใช้นะครับระดับผู้บริหารเลยนะฮะราคาแค่ 400,000 กว่าบาทนะครับยังไงก็คุ้มนะลูกค้าคุ้มสุดๆนะเดี๋ยวผมดูฝาท้าย นี่นะฮะ คันนี้มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับมีกล้องถอยหลังนะฮะรอยอาร์คเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับลูกค้า นะฮะตะเข็บเดิมหมดนะฮะ เบาะหลังนี้จะเป็นสไลด์มือนะครับจะดึงตรงนี้นะครับก็สามารถเลื่อนได้นะครับปรับได้นะฮะดึงมาข้างหลังก็ได้นะลูกค้านี่ผมให้ดูนะฮะ ลองสังเกตวันนี้ผมแจ้งไปนะฮะรางยางเนี่ยไม่มีขาดเลยนะบางคันเนี่ยยางพวกนี้ขาดนะครับ นะฮะ คันนี้สภาพดูดีมากนะฮะชายพื้นเนี่ยพลาสติกต่างๆไม่มีกรอบเลยนะ พวกคิ้วยางพวกนี้ดูดีทั้งหมดนะฮะตะเข็บเดิมหมดนะฮะยิ่งเบาะหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะผมว่าไร้ตำหนิเบาะหลังนี่แทบไม่มีคนนั่งนะครับ เบาะหลังแทบไม่มีคนนั่งนะฮะเนี่ยขอบยางดูดีทั้งหมดนะครับ ใหม่มากนะใหม่มากนะครับ เดี๋ยวมาดูด้าน ฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ ลูกค้า ด้านฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับ สไลด์เข้าออกได้นะฮะ จริงๆอ่ะเป็นที่พักเท้านะครับ แต่บางท่านเนี่ยเอาให้เด็กนั่งได้นะครับ แข็งแรงมากนะฮะ อันนี้มันจะเป็นชุดบิ้วแต่ละคันบิ้วมาจะไม่เหมือนกันนะฮะนี่ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ ชุดงานหนังอะไรต่างๆ ดูดีทั้งหมดนะฮะ หล่อสุดๆเลยนะฮะ ซื้อไปเหมือนที่ผมแจ้งนะฮะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะฮะ รถจริงหล่อมากนะครับ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า VIP ด้วยนะครับ ขาพักตรงนี้สามารถปรับออกมาได้นะครับ อันนี้เวลาเราเอนอ่ะขามันจะขึ้นออกมานะฮะเพื่อรับขาเรานะครับ แล้วนั่งสบายนั่งแล้วหลับอะฮะ นี่ประตูด้านหน้านะครับ ฝั่งซ้ายนะฮะชุดงานประตูชุดงานโครเมียมยังดูดีทั้งหมดนะฮะไม่มีแตกไม่มีกรอบนะฮะลูกค้า นะครับ บางคันได้มาแผงประตูนี่รอยเต็มเลยนะฮะ ชายพื้นต่างๆนะฮะดูดีหมดตะเข็บเดิมหมดนะฮะ เข็บประตูเดิมนะฮะชายพื้นเดิมหมดนะฮะ เบาะนี่ผมใช้คำว่านี่ไร้ตำหนิเลยยังว่าได้นะฮะ เจ้าของรถเนี่ยต้องขอขอบคุณเจ้าของรถเดิมมากนะครับดูแลรถค่อนข้างดีสุดๆเลยนะฮะทำให้ลูกค้าคนที่จะซื้อต่อไปที่จะเป็นเจ้าของคนต่อไปได้รถที่ดีใช้นะฮะ ช่องแอร์ไม่มีแตกนะฮะ ชุดงานคอนโซลต่างๆ ดูดีทั้งหมดนะครับกริบเลยนะ ใหม่มากนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะและขับดีมากนะฮะ เทอร์โบ boost ออกมาได้แรงมากๆนะครับ เครื่องฟิตปังนะครับ ผมใช้คำว่าฟิตปังนะ เครื่องฟิตมากครับ ดูนะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสุดๆนะครับ แล้วลูกค้าสังเกตดูนะ ห้องเครื่องใหม่มาก สายไฟไม่มีกรอบแม้แต่ชิ้นเดียวครับ สายไฟชุดงานท่อยางต่างๆนะฮะ ดูดีทั้งหมดนะครับ ใหม่มากครับ ใหม่จริงๆนะฮะคันนี้นะครับ น็อตฝากระโปรงต่างๆแก้มนะฮะไม่เคยแกะนะฮะเดิมหมดนะฮะน็อตฝากระโปรงหน้าไม่เคยแกะวันนี้ผมแจ้งไปนะครับตะเข็บเดิมหมดนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะฮะไม่เคยมีเปลี่ยนนะครับ ผมบอกแล้วนะฮะว่าท่านไหนได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะฮะเหมือนออกห้างป้ายแดงนะลูกค้าขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะเดี๋ยวผมจะมีรถดีๆใหม่ๆสวยๆมาอัปเดตให้เห็นอยู่ตลอดนะครับถึงไม่ซื้อไม่เป็นไรนะลูกค้าขอให้เข้ามาดูในช่องของเรานะฮะติชมตรงไหนหรือว่าอะไรยังไงอยากให้ผมเพิ่มเติมตรงไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับลูกค้าขอบคุณจากหัวใจครับขอบคุณครับ